lightfurylf สวัสดีครับ อยู่กับช่องหลังเขาboisนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ Uma Musume อีกเช่นเคย ก็ต้องบอกก่อนว่าช่องเราเนี่ยไม่ได้เป็นช่องทำคอนเทนต์ Uma Musume เป็นหลักนะครับ ก็ผมเป็นมือใหม่เหมือนทุกคน แต่ว่าช่วงนี้มี passion เยอะนะครับ ก็เลยมาทำคลิปเล่าสู่กันฟังด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงพวกเว็บไซต์ต่างๆนะครับที่ผมอยากจะแนะนำมือใหม่ เพราะว่าผมเองก็เป็นมือใหม่นะครับ เล่นมาประมาณ 1 เดือนแล้ว แต่ผมรู้สึกว่ามือใหม่หลายๆคนเนี่ย ผมเห็นตามกลุ่มในโซเชียลเนี่ยถามหานู่นนี่นั่นนู่น แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะต้องไปหาที่ไหนนะครับ ก็คือคุณจะไม่ต้องไปถามหาที่ไหนเลย เดี๋ยวผมจะแนะนำเว็บไซต์ที่มันจะ useful เป็นประโยชน์กับมือใหม่อย่างพวกคุณนะครับ เพราะผมก็ใช้อยู่ตลอด ผมเปิดอยู่ตลอด เดี๋ยวจะมีเว็บอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่ะเว็บไซต์แรกนะครับที่อยากจะมาแนะนำนะครับก็คือเว็บไซต์ Gametora นะครับถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่สำคัญเลยสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะว่า มันมีอะไรให้ศึกษาในนี้เยอะมากนะครับ แต่ว่าก่อนจะพูดถึงเรื่องศึกษาเนี่ยเรามาพูดถึงอะไรที่มันกินง่ายๆกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกคนถอดสมองใช้ได้นะครับ นั่นก็คือ Training Event Helper นะครับTraining Event Helper เนี่ยคือ เวลาที่เราเล่นในเกมใช่ไหมเราไม่รู้ว่าคำถามแต่ละคำถามเนี่ยตอบแล้วจะได้อะไรนะครับ เราสามารถที่จะมาใช้ตรงนี้ในการช่วยได้นะครับ เช่นเนี่ยตอนนี้เราเล่น UIA Final ใช่ไหมเราก็ปั้นอะไรอ่ะ เราปั้นสมมุติเราปั้น Agnes เราใช้การ์ดอะไรนะครับ ก็เลือกใส่ไปได้เลย สมมุติผมเนี่ยผม summon แบบว่าการ์ดสุ่มๆไว้ก่อนนะ คราวนี้พอเราเริ่มเล่นใช่ไหม อ่ะคำถามของ Agnes มาเราก็หา คำถามตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดไปดูว่าคำตอบตอบอะไรแล้วได้อะไรนะครับ เห็นไหมง่ายมากนะครับ คราวนี้ผมเจอปัญหาเหมือนกันว่าบางคนเนี่ย เปิดใช้เว็บไซต์นี้มาแล้วแบบเจอสภาพแบบอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น setting ปรับได้นะครับ ใช้แบบไหนก็แล้วแต่สะดวกเลย อ่ะนี่ก็เป็นอย่างแรกแล้วที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ และคราวนี้เนี่ยบางทีเนี่ยมันจะสุ่มอีเวนท์ที่เป็น support card ที่เรามีใน AD ของเรานะครับ ซึ่งเราไม่ได้set up ด้วยตรงนี้ ก็จะต้องทำไงครับ ก็ต้องไปตรง Database Support Card List นะครับ บางทีแบบเอ้ยมันสุ่มมาว่ะ เราไม่รู้ว่ามันตอบอะไร เพราะเราไม่ได้เซตไว้อยู่ในตัวของ Training Event Helper ใช่ไหม เราก็มาหาจากตรงนี้ได้นะครับ ก็เลื่อนลงไปดูเลย จะสังเกตว่าเห็นไหมข้อมูลมันเยอะมากนะครับ คุณสามารถมาศึกษาได้ว่า แต่ละอย่างมัน ได้อะไรอะไรยังไง การ์ดสกิลนะครับอ่ะอย่างสมมติปั้นตัวละครเนี่ย อย่างไทชินเนี่ยผมให้เลยว่าปั้นยากมาก หลายๆคนที่ยังรู้สึกว่าปั้นตัวนู้นตัวนี้ยากนะครับ ผมพูดเลยว่าลองมาปั้นไทชินดูแล้วจะรู้เลยว่ามันยากซะยิ่งกว่าใครในช่วงเวลานี้นะครับ ไอ้สมมติว่าผมจะปั้นไทชินอย่างเงี้ย ไทชินมันจะมีอีเวนท์ที่บังคับมุดตกอยู่ ผมต้อง บริหารจัดการการฝึกให้ดี เราก็อยากรู้ใช่ไหมว่า อีกกี่ turn อีกกี่ turn เนี่ย มันจะถึง Objective ถัดไป เพราะผมเชื่อว่าคนมาเล่นมือใหม่หลายๆคนจะโดนประมาณนี้ว่า ไม่ได้ดูว่าตอนนี้อยู่ turn เท่าไหร่แล้ว แล้วอนาคตจะมีอะไร แล้วหลังจากแข่งอันนี้เสร็จเนี่ยจะมีเวลากี่ turn ในการไปแข่งรายการถัดไป ก็จะบริหารทรัพยากรผิด แล้วก็ซวยเช่นแบบว่า โอ้เนี่ย จะไม่ทันแล้วจะต้องใช้ stamina เท่านี้เท่านี้ในด่านนี้ แล้วพอแข่งอันนี้จบปุ๊บปรากฏเหลืออีก2 turn นะครับ ซึ่งแต่ละตัวละครมันมี Objective ในการแข่งขันที่แตกต่างกันไป ตรงนี้ก็สามารถมาดูได้นะครับ ในเว็บไซต์นี้มันมีอะไรให้เล่นเยอะมากเลยอย่างสมมุติว่าไทชินก็จะมี Secret Event ด้วยอย่างเงี้ยเราก็ศึกษาในนี้ได้นะครับ คราวนี้มาพูดถึงตัวเว็บไซต์หลักบ้าง มีอะไรศึกษาบ้าง เนี่ยแบบอยากรู้ว่า สกิลแต่ละสกิลมันทำงานยังไงนะครับ ก็กดมาดูได้เลย search ได้เลยอย่างสมมุติว่า อันนี้มีคนถามมาเยอะมากเลยพวกสกิล vision ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะพูดใน Discord บ่อยๆว่าสกิล vision มันไม่ค่อยดีนะครับ ก็ผมไม่ได้รู้ตั้งแต่แรกหรอก ก็มันจะมีพวกแบบ Excel ที่แบบแนะนำพวกสกิลอะไรอย่างงี้ด้วย ก็ลองไปงมๆดูได้นะครับ ใน Discord หลังเขา มีคนรวมลิงก์เอาไว้นะครับ อ่ะคราวนี้ผมจะมาโชว์เฉยๆว่าอย่างสมมุติว่าเราอยากจะเรียนรู้สักสกิลหนึ่งเนี่ยว่ามันทำงานยังไงใช่ไหมเราก็แค่กดไปดูนะครับรายละเอียด แล้วมันก็จะอธิบายระดับหนึ่ง ซึ่งถ้าคุณอยากรู้อีกว่าเงื่อนไขในการออกสกิลของมันเนี่ย มันคืออะไรใช่ไหมหลายๆคนอาจจะงง เพราะว่างงว่า เอ้ยมัน เนี่ยดูดิ condition ตรงเนี้ย แล้วเราจะไปเข้าใจได้ไงวะ กูไม่ได้เล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟญี่ปุ่นใช่ไหมผมเองก็ต้องศึกษาเหมือนกันก็คือต้องงมนะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้เลย show condition in the viewer นะครับ พอไล่เข้ามาตรงนี้เนี่ย มันก็จะมาสอนบอกว่า เออ ไอคำว่า is move lane เนี่ย มันคืออะไรนะครับ เนี่ย meaning มันคืออะไร ถ้าเราแปลไม่ออกเราก็โยนให้ AI หรือไม่ก็ Google แปลให้ก็ได้ครับ แค่นี้เราก็จะเข้าใจได้มากขึ้นละ ว่าไอแต่ละอย่างที่มันสื่อตรงเนี้ยคืออะไรบ้าง อันนี้ผมจะไม่ลงลึกนะ ก็ไปศึกษากันเองนะครับ อันนี้มาแนะนำให้ อ่ะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่สอนวิธีการอ่านนะ เพราะผมเองก็ยังต้องงมๆนะครับ มันภาษามันค่อนข้างเข้าใจยากนะ แต่ว่าผมจะขอสอนอ่านเป็นตัวอย่างให้ละกันสำหรับตัวอย่างการอ่านสกิลนะครับ อย่างสมมุติว่าอ่ะคนเขาพูดกันว่า ulti ไลอันมันเป็น ulti meta ใช่ไหมแล้ว ulti ไลอันเนี่ยมันมีดียังไง มันทำงานยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถดูได้ก่อนเลย เรา search ชื่อไปใช่ไหมมันก็จะบอกว่า ulti ไลอันเนี่ยมี buff ทั้งหมด 4 วินาทีนะครับ เป็นการเพิ่มอัตราเร่ง 0.4 อันนี้คือความสามารถสกิลมัน แล้วมันทำงานยังไงล่ะ เรามาอ่านตรงนี้มันบอกว่าทำงานแบบการันตีเลย โอ้โห การันตีเลย และ condition โอ้โห ปวดหัวมาก แต่เราไปดูกันว่า ไอ้พวกเนี้ยมันคืออะไร phase 2 corner 0นะครับ ตรงนี้ก็จะสอนอ่าน เดี๋ยวเรามาอ่านกันทีละอย่างนะครับ เริ่มจาก phase มากกว่าเท่ากับ2 phase มากกว่าเท่ากับ 2 หมายความว่า ตรงนี้มันจะบอกว่า phase 0เท่ากับตอนต้น 1 เท่ากับกลาง3 2 เท่ากับ ช่วงท้าย late race และ 3 เท่ากับ last spurt ก็คือช่วงอัดสุดท้ายนะครับ พออันนี้เป็น phase มากกว่าเท่ากับ2เนี่ยนะตามตัวอย่างนะ ความหมายคือ ตอนไหนก็ได้มากกว่าเท่ากับ 2 คือ 2 และ 3 ถูกต้องไหมก็คือ late race หรือจะตอน last spurt ก็ได้ แล้วเงื่อนไขในการทำงานของมันมีอะไรบ้าง corner เท่ากับ 0เขาบอกว่า corner ตกใจเท่ากับ0เนี่ยหมายถึง corner ไหนก็ได้ ก็คือโค้งไหนก็ได้ก็จะทำงาน แล้ว order rate ล่ะ order rate เนี่ยมันหมายถึงว่า position ที่คุณอยู่ในตอนแข่งนั้นๆ อย่าง CM เนี่ยจะแข่งกัน 9 คนใช่ไหมครับ อ่ะเขาก็ยกตัวอย่างมาให้ว่าเออถ้ามันเป็น order rate 5มากกว่า 50 นะ มันคือแบบนี้แบบนี้อ่ะปวดหัว เรามาคำนวณอันนี้กัน อันนี้เขาบอกว่า order rate มากกว่าหรือเท่ากับ 65 มากกว่าเท่ากับ 65 เท่ากับ 9 เพราะมีม้า 9 ตัว คูณ 0.65 เพราะคือ 65%เท่ากับ 5.85 5.85 ปัดขึ้นคือ 6 แล้วอันล่างคือ order rate น้อยกว่าหรือเท่ากับ 70 ก็คือ 9 คูณ 70%ใช้ calculator ที่มีอยู่ในเครื่องคุณนะครับ ก็คือ 6.3 ก็ปัดตกเหลือ 6 หมายความว่าอะไร มันคืออันดับที่ 6 เท่านั้นถึงจะทำงาน อ่ะ นี่ก็จะเป็นการคลายข้อสงสัยแล้วว่าเวลาคุณไปถามคนที่มันเล่นเป็นอยู่แล้วเนี่ย ทำไมulti ไลอันมันทำงานตอนอันดับ 6 วะ เพราะว่าการทำงานของสกิลมันเป็นแบบนี้นะครับ แต่เท่าที่ผมทราบเนี่ยคือเกมเกมนี้มันไม่ได้บอกอะไรนะครับ หลายๆคนที่เขารู้เนี่ยก็คือมงมงกันเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นมา อันนี้คือความสนุกของเกมเกมนี้มั้ง เท่าที่ผมคิดนะมันคือลึกดี ก็คือคนต้องมานั่งงมกันเอาเองว่าสกิลมันทำงานอะไรยังไง เกิดจากการทดลองเกิดจากการมงนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนที่เป็นมือใหม่เหมือนกันเนี่ย ผมเองก็มงหลายครั้งครับ run นี้ไม่ work กดแบบนี้มันจะ work ไหมอะไรเงี้ยผมก็ปรับสูตรอยู่หลายสูตรเหมือนกัน ฉะนั้นผมแนะนำว่า เกมเกมนี้มันไม่มีสูตรทางลัดขนาดนั้น แต่คุณต้องมงแล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็เรียนรู้พัฒนานะครับ แล้วมันก็จะ run ได้ดีขึ้นในแต่ละรอบที่คุณปั้นม้า โอเคยังมีอะไรที่ผมใช้อีกบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาเอาให้ดูกันเพิ่ม ยังไม่จบกับ Gametora ครับ ยังมีอีก 2 อย่างที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือจะเป็นตัวของ Race Schedule ก็คือมันจะแนะนำว่าสมมุติเราจะปั้นตัวเนี้ย แล้วมีพวกแข่งอื่นๆ ที่นอกเหนือจากไอใน Career เนี่ย ควรไปแข่งอะไรอีกบ้าง อย่างสมมติว่าผมกด Agnes ไปอย่างเงี้ย แล้วก็ติ๊ก G1 ใช่ไหม มันก็จะบอกว่า เออเนี่ย Agnes เนี่ย ถ้าเราแบบไม่นับใน Career ของมันเนี่ย ถ้าเลือกได้จะไปแข่งเนี่ย สนามพวกนี้นะคือที่แนะนำนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวช่วย ที่แบบว่าถ้าสมมุติว่าจะไปแข่งนอกเหนือจากที่ตารางมากำหนดมาเนี่ยจะไปแข่งอะไรดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนถามกันมาเยอะว่าเราจะรู้ได้ไงว่า ตัวไหนเนี่ยมันควรจะปั้นกับตัวไหนนะครับ ก็คือเว็บ ตรงนี้มันจะมีคำนวณค่า affinity ให้นะครับ อย่างสมมุติว่าผมอยากปั้นไทชินเนี่ย ผมก็กดไปเป็นไทชิน แล้วก็ดูว่าเขา recommend อะไรบ้าง เขาบอก best legacy สำหรับไทชินเนี่ย ตัวที่มาสืบกับไทชินได้ดีเนี่ย ขึ้น 2 วงเนี่ย คือ Go Ship อันดับ 1 เลย เราก็เลือกไปเป็น legacy 1 แล้วก็ อันดับ2บีวะ แต่ผมไม่มีบีวะอย่างเงี้ย ผมก็เลือกอันดับ 3 ลงมาก็คือ winning ticket ก็ใส่ในช่องที่ 2คราวนี้เราก็ต้องหาตัวรุ่นปู่ย่าตายายใช่ไหม แล้วเขาก็จะแนะนำมาให้ว่า sub legacy สำหรับฝั่งของไทยโกชิปเนี่ย เป็นบีวะ winning ticket โทไคอะไรเงี้ย ผมไม่มีบีวะ ผมก็ใส่ winning ticket รองลงมาผมมีเทโอ ผมก็ใส่เทโอ อีกฝั่งหนึ่ง ของฝั่ง winning ticket ฝั่งขวาเนี่ยเขาแนะนำอะไรบ้างบีวะไม่มี ผมมีโกชิป ผมก็ใส่โกชิป ผมไม่มี บีวะ ผมมีโกชิป ผมมี Air Group ผมใส่ Air Group โอ้โห แต่อะไร แต้มบอกว่าได้แค่148ครับ ยังขาดอีก3 point เพื่อจะให้มันขึ้น2วง คราวนี้เนี่ย ทำไงดี ก็คือเว็บไซต์เนี่ยมันจะคำนวณค่าพื้นฐานมาให้นะครับ ยังไม่นับว่ารุ่นปู่ย่าตายายเราเนี่ย หรือว่ารุ่นพ่อแม่เนี่ยมันแข่ง G1 ชนะมา ถ้ามันแข่ง G1 ชนะมาเนี่ย มันก็จะเพิ่มค่า Affinity ตรงนี้ให้ไปอีกนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถไปแก้ได้ คือคุณรู้แล้วว่านี่เป็น option ที่ดีที่สุดในตอนนี้ที่เรามี แต่ว่าคุณสามารถแก้ได้ด้วยการปั้นปู่ย่าตายายหรือหาตัวยืมที่เขาชนะ G1 เยอะมา แล้วมันจะเพิ่มค่า Affinity ตรงนี้ให้เป็น2วง แล้วคราวนี้ ไอ้1กับ2วงมันต่างกันยังไง ก็ดวงล้วนๆอยู่ดีครับ คือ2วงเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะสืบ skill ได้มากขึ้น ไอ้ติดไอ้พวก skill ขาวอะหรือว่า ulti อะไรเงี้ยจากตัวรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แต่ว่ามันคือดวงล้วนๆครับ เพราะมันอยู่ที่ spark ด้วยส่วนหนึ่ง นะ ผมพูดตามตรงเลยว่า วงเดียวติด skill ดีๆมันก็มีครับ เอา2วงมาบางทีไม่ติด skill ดีๆที่เราต้องการเลยมันก็มีหลายๆคน ถามกันมาเยอะนะแบบเรื่องสูตรนู่นนี่นู่นสุดท้ายแล้วคือพอผมไปเห็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ผมก็พูดได้แค่คำเดียวครับดวงครับผมฉะนั้นจงเข็นหินต่อไปครับ จะสังเกตว่าในเว็บไซต์มันมีให้ดูเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็น ตัวของสนามนะครับ อยากศึกษาสนาม เนี่ยสภาพสนามแต่ละสนามมันเป็นยังไงนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเราจะแข่งกัน ในโหมด CM ใช่ไหมก็จะเป็น สนามประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิด นี่เป็นสนามอันนี้ Japanese Derby เนี่ยมันก็จะมีบอกหมดเลยว่า สนามที่เราจะแข่งเนี่ย เป็นยังไงออกตัวตรงไหน มีโค้งตรงไหนบ้าง มี uphill downhill อะไรแบบนี้นะครับ ก็ศึกษากันได้ อ่ะ ถัดไปจะเป็นสายจริงจังนะครับ ก็คือเป็นเว็บ simulate นะครับจำลองสถานการณ์นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่ามันมีประโยชน์อย่างไร ก็หลักๆเนี่ยมันจะดูได้ 2 อย่างที่มีประโยชน์นะก็คือว่า stamina ของเราเนี่ยพอไหมนะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่สถานการณ์จริงที่มี Nice Nature มายิงขานะครับ ก็คำถามคลาสสิกมากในช่วงนี้สำหรับพวกคนที่ปั้นแข่งและเป็นมือใหม่เหมือนกัน stamina ของตัวผมเนี่ยมันวิ่งพอไหมมันวิ่งพอไหมนะครับ เราสามารถมาใส่พวกตัวแปรสมการในเว็บไซต์นี้ได้ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง อย่างผมเนี่ยผมปั้นม้ามาหลายตัวใช่ไหมผมก็สงสัยเหมือนกันว่าม้าตัวไหนของผมเนี่ยมันดีกว่ากัน เช่นผมปั้นโกชิปมา 2 ตัวเนี่ยผมเพิ่งปั้นตัวที่ 2 มาเสร็จเลย เดี๋ยวจะมาใส่สมการเทียบให้ดูนะครับเดี๋ยวสอนวิธีใช้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือคุณก็เปลี่ยนม้าได้นะครับเนี่ยม้าที่คุณจะเทียบกันตัวไหนก็เลือกเลยนะครับ แล้วก็มีให้เลือกแบบเทียบกัน 2 ตัวนะ อันนี้ก็จัดการกันเอานะครับ ใส่สมการพวกนี้ไปเอาว่าdistance เป็นยังไงพื้นเป็นยังไงสไตล์ระดับไหน และพวกสกิลมีอะไรบ้างก็ใส่ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอใส่ให้ดูตัดภาพไปตอนใส่เสร็จเลยนะอันนี้ผมก็ใส่สมการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไงบ้างนะนี่คือม้าโกชิปตัวแรกของผมนะครับ stat เท่านี้สไตล์การวิ่งก็ใส่เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เป็น enclosure ทุกอย่าง A หมดเลย ไม่สามารถทำ distance เป็น S ได้นะครับ สกิลมีตามนี้ ส่วนโกชิปตัวที่ 2 ของผม stat เป็นแบบนี้ สกิลแบบนี้นะครับ คราวนี้เราก็คลิกนี้เลยนะ show HP consumption HP ของเกมนี้มันคือ stamina นะครับ มาดูกันว่าวิ่งจนจบ run เนี่ย stamina เราจะเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่ะ กดไปเลย มันก็จะคำนวณมาให้นะครับ เราก็สามารถเอาเมาส์ไปดูได้ มันบอกว่าสีฟ้าเนี่ยเป็นม้าตัวแรกนะครับ ส่วนสีแดงเป็นม้าตัวที่ 2 นะ คราวนี้เราก็มาดูเทียบกันว่า speed ที่มันใช้จบเนี่ย มันต่างกันไหม คือต้องบอกก่อนว่าพวกนี้มันเป็นการจำลองนะครับ เวลาบางสกิลอะที่มันทำเงื่อนไขแบบกำหนดค่อนข้างยาก คือไม่ได้มีพื้นที่ตายตัวที่มันจะออกเนี่ย มันก็อาจจะไม่เป็นไปตามตัว simulator นี้นะครับ อ่ะ อย่างแรกเลยคือเรามาพูดถึงตัวของ Stamina กันก่อนนะครับไอเส้นที่มันตกลงตรงนี้มันคือ Stamina นะครับ มาจนถึงจบเนี่ย มันบอกว่าม้าตัวแรกเนี่ย Stamina เหลือ 207 ส่วนม้าตัวที่2เนี่ย Stamina เหลือติดลบ 41 ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ นั่นหมายความว่าอะไรครับ ม้าตัวที่2เนี่ยของผมเนี่ยใช้ไม่ได้ในการแข่ง CM คือวิ่งไปไม่สุด แล้วก็ตัวที่1เนี่ยถึงจะบอกว่า Stamina เหลือ 200 กว่าๆใช่ไหมแต่นั่นหมายความว่า มันยังไม่นับ ตัวแปรที่เวลาเล่นจริงๆ ก็คือ Nice Nature ของศัตรูที่มายิงขา ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเอาจริงๆจะพอไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะพอ ก็คือในสำนัก Discord ของเราเนี่ย พวกอาจารย์เนี่ยฝั่งญี่ปุ่นเขาบอกว่าให้ตีซะไว้ว่า-100นะครับ เป็นขั้นต่ำนะในการที่จะโดนยิงขา ฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าผมเหลือ 200 เนี่ย โดนยิงจริงๆ ก็เหลือประมาณ 100 ก็คือวิ่งจนจบ run ได้นะสำหรับ Gold Ship ตัวที่ 1 นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าออกสกิล อะไรตรงไหนบ้างนะของแต่ละสกิลนะครับ ซึ่งโอเคเนี่ยเห็นไหมว่า ulti Gold Ship มันจะทำงานแบบค่อนข้าง fix เพราะว่ามันมี เงื่อนไขการทำงานของมันอยู่ที่ชัดเจนนะครับ ส่วนตัวของสกิล อันนี้มาที่ 1 ใช้ หรือมาที่2วะอ้อมาที่ 2 มาที่ 2 ก็คือไอ Home Straight Haste เนี่ย มันจะค่อนข้างออกแบบ สุ่มนะครับ กำหนดไม่ค่อยได้ ในบางครั้งมันก็ดี ในบางครั้งมันก็ไม่ดี ตรงนี้ก็ไปดูพวกรายละเอียดสกิลได้นะ อ่ะส่วนเวลาเนี่ยก็มาดูตรง time to finish มันก็บอกว่าม้าตัวที่ 1 ของผมเนี่ย มันจบเร็วกว่าตัวที่ 2 อยู่นิดนึง นะครับ แล้วก็มี top speed ให้ดูด้วยว่าเออมันสามารถทำ top speed ได้สูงสุดเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าตัวที่ 1 มันชนะขาดเลยเว้ย ตัวที่ 1 มันถึงก่อน ตัวที่ 1 มัน speed top speed ก็ทำได้มากกว่า ตัวของ stamina ก็เหลือมากกว่า ฉะนั้นหมายความว่าถ้าจำเป็นต้องเลือก ก็ต้องเลือกตัวที่ 1 ตรงนี้มันก็จะมีบอกหมดเลยว่าเออเนี่ยสกิลแต่ละสกิลเนี่ยมันจะทำงาน ตรงจุดไหนนะครับ อย่างม้าตัวที่ 1 ของผมเนี่ยก็คือมี ulti ของ ตัวไลอันด้วย มันก็ทำงานตอนอยู่ที่ 6 ก็ใช่ไหม Anchor ก็คือ ulti ของ Gold Ship ทำงานก่อน แล้วก็ตามด้วย ulti ของรูดอฟแล้วก็ปิดท้ายด้วย ulti ของ โอกุริแคป มันก็จะมีให้เราดูประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ไปใส่เทียบกันได้ จะได้รู้แล้วก็ไม่ต้องถาม บริการตัวเองนะครับ วันนี้ก็เลยมา ทำคลิปนี้เพื่อที่จะได้ สามารถจัดการตัวเองกันได้เรียนรู้ด้วยตัวเองกันได้ เพราะว่าผมเองก็เรียนรู้ด้วยตัวเองเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความรู้สำหรับเกมนี้ผมว่ามันเป็นเกมที่เรามีความรู้ใหม่ๆทุกวันอะเพราะว่ามันมีอะไรให้ถกเถียงแล้วก็พูดคุยกันเยอะนะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นการขาย Discord ของผมไปด้วยในตัวนะครับ ก็ Discord ของเรานะครับ Discord หลังเขานะครับ ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย แล้วคุณกดรับยศแล้วนะครับ ยศเทรนเนอร์หลังเขาเนี่ย มันก็จะมีหมวดหมู่ Uma Musume โดยเฉพาะนะครับ อยู่บริเวณประมาณนี้ แล้วตรงนี้ผมก็จะประกาศนู่นเนี่ยนู่นที่อยากจะประกาศนะครับ ก็ติดตามข่าวสารตรงนี้ไว้ได้ในห้องประกาศสำคัญ แต่ว่าไอข้อมูลทั้งหลายเนี่ยครับที่อยากจะให้พวกคุณมาใช้เนี่ยมันถูกรวมอยู่ตรงนี้ครับ forum สาระคำถามสาวม้านะครับ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้เลย รวม link เอกสารที่คุณควรอ่านนะครับ มันมีเยอะมากครับ ผมพูดตามตรงว่า ผมยังไม่ใช้ทุกอย่างเลยครับ มันสมองบวมเกินไปนะครับ ก็จะขอแนะนำที่ผมใช้เป็นหลักละกันนะครับอ่ะคำถามคลาสสิกมากเลยครับ คนหลายๆคนถามบอกว่าจะปั้นพ่อแม่ต้อง ทำ skill อะไรบ้าง ต้องใช้การ์ดอะไรยังไงบ้าง อันนี้คือถอดสมองที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ ดูจากไกด์แล้วก็จดตามนะครับอย่างสมมุติว่าในเนี้ยมันก็จะมีบอกแล้วว่าปั้นพ่อ front pace rate end เลือกสรรเลยนะครับ ส่วน debuff นี่ไม่มี ถ้าจะปั้นพ่อแม่ debuff คือคุณปั้นยากมาก คุณต้องไปยัดพวกสกิลพวกนี้ใส่ตัวพ่อแม่มาสองฝั่ง แล้วก็ ค่อยมาต่อที่ลูก ซึ่งใครได้ปั้นม้าแดงแล้วจะรู้ว่าเออมันไม่ได้ปั้นง่ายๆเลยนะครับ ส่วน ace ตรงนี้ก็คือ ตัวที่คุณจะเอาไปแข่งอะไอตัวที่คุณจะปั้นอะ ก็ตามนี้ได้เลย ส่วนมากแล้วจะไม่มีสกิลโฟกัสแล้ว เพราะว่าจะเน้นไปที่ stat นะครับ เพราะว่าสกิลเนี่ยเราจะทำมาตั้งแต่ตอนที่เป็นรุ่นพ่อแม่แล้ว พ่อแม่ปู่ย่าตายายยิ่งมีสกิลขาวเหมือนกัน มันยิ่งมีโอกาสออกมากขึ้น ในรุ่นลูกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแนะนำไว้เลยเนี่ยที่มีคนไปดูคลิปผมสอนเล่นมาแล้วแบบเห็นผมทำเป็น to do list ใช่ไหมผมเอา to do list อันนี้ไม่ได้มี Excel ที่ไหนทำนะครับทำเองนะครับ แล้วก็เนี่ยผมก็จะ list ว่าเออสกิลไหนมันสำคัญมากสำคัญน้อย ก็ เวลา hint มันออกอ่ะแต่ละสกิลเนี่ยมันออกเพราะอะไรออกเพราะ hint ออกเพราะอีเวนต์เวลาสกิลไหนมันออกมาแล้วเนี่ยเราก็ติ๊กติ๊กเอาไว้จะได้ไม่ไปกดซ้ำที่ NPC ไม่ใช่ NPC ที่ support card ใบเดิม เพราะไม่งั้นเนี่ยมันเสีย turn อะแทนที่จะได้ไปฝึกพวก stat ที่มันดีกว่านี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ข้อมูลมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ทุกๆ ครั้งที่ CM มา เวลาโหมด CM แต่ละเดือนมันออกมามันเหมือนกับเขาให้โจทย์เรามา แล้วก็ต้องมาแก้โจทย์อะ ดังนั้นก็ เดี๋ยวก็ติดตามใน Discord แล้วกันครับ ก็เดี๋ยวมีลิงก์ก็แปะลิงก์เรื่อยๆแหละครับ นะผมเองก็ยังไม่ได้ใช่แบบว่าคนที่มานั่งเขียน meta อะไร พวกคนที่เขาเล่นจากญี่ปุ่นเก่งกว่าผมเยอะ ผมเพิ่งมาเล่นเดือนเดียว ตอนนี้ก็จดๆไปก่อนนะครับ อ่ะเขาก็แนะนำการ์ดสกิลมาให้เราใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่มี เขาก็จะมีตรงนี้บอกอยู่ว่า อ่ะมี option เลยเป็น option เสริมบ้าง และคราวนี้ถ้าคุณไม่มีอีก คุณก็ต้องไปศึกษาสกิลเองแล้วว่า เออสนามนี้มันแข่ง medium นะ เราจะเอาอะไรมาใช้ได้บ้าง นะครับ ซึ่ง แน่นอนว่าคนมาเล่นใหม่เนี่ยปวดหัวมากครับ สกิลไหนมันทำงานยังไงสกิลมันดีหรือเปล่านะครับ เราก็มี spreadsheet อันนี้อีกอันหนึ่งที่จะแนะนำครับ ก็คือสกิล spreadsheet วิธีใช้งานนะครับเนี่ยเขาก็บอกเลยบอกว่าโอ้มันสกิลมันเยอะมากนะ คุณแค่กด Ctrl F ครับ แล้วคุณ search เลย ไอะอย่างสมมุติว่าพี่ครับพี่ครับสกิลนั้นดีไหมดีไม่ดี ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเองก็แบบนี้ครับ สมมุติว่า ulti ไทชินเนเมซิส คนถามกันเข้ามา ulti ไทชินกับ ulti อันนี้ใครดีกว่ากันครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือทั่วไปนะ ฝั่งขวาคือสำหรับ PVP นะครับ นี่เลยครับเขาบอกว่า ulti ไทชินนี่คือไม่เลยครับ กาก อย่าอัพนะครับ ใช้ได้กับพวก late แล้วก็ end แต่ว่าเอฟเฟกห่วย นี่ก็จะบอกให้หมดเลยนะครับ ฉะนั้นก็มาศึกษาในนี้ได้ครับ เนี่ยสกิลอะไรน่าอัพเขาให้คะแนนมาแล้ว แล้วก็รายละเอียดมันเป็นยังไงเออเนี่ยทำไมถึงต้องอัพอันนี้ อ๋อแล้วก็ อีกเว็บหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ เพราะปัญหาที่ผมเห็นตามกลุ่มเนี่ยเยอะมากอย่างหนึ่งก็คือ ขอยืมนี่หน่อยครับ อยากจะยืมนี่อยากยืมนั่น จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องไปพิมพ์หาตามกลุ่ม หรือว่าไปหาตามโซเชียลหรือกลุ่มที่ไหนเลยครับ คุณแค่ใช้เว็บไซต์นี้ครับ uma.moe ครับ uma.moe เนี่ย มีอะไรให้คุณใช้บ้างนะครับ ในเขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อเว็บนะก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ใช้ชื่อเว็บนี้นะครับ อ่ะเรามาดูอย่างแรกครับก็คือ ไอ inheritance อะไรเนี่ย ผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ inheritance คือ หาคนยืมครับ คุณอยากได้ม้าแบบไหน สเปคแบบไหน คุณใส่ไปเลยครับ อ่ะสมมุติว่าผมอยากจะยืม ไทชิน อ่ะมันก็ได้มีไทชินไหมผมยืมละ เห็นไหมคุณตามหากันตามกลุ่มเนี้ย ขอยืมม้าเก้าขอยืมม้าเก้าหายาก แล้วสเปคของแต่ละคนที่อยากได้ก็อาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมอยากได้สกิลสืบนั่นนี่นั่นนู่น คุณทำได้หมดเลยครับ เริ่มแรกเลือกม้า อย่างที่สอง main stat ก็คือยีนฟ้า ยีน stat อะอยากได้อะไรครับ ใส่ไป อยากได้ stamina ครับ เอากี่ดาวดี อยากได้ stamina 9มีไหมมีก็ copy link แล้วก็ไปใส่ในเกม แล้วก็ add friend นะครับ แล้วถ้าคุณมีสเปคที่ไม่เยอะมากอย่างสมมุติว่าอ่ะไม่เรื่องมาก แต่ว่าอยากได้สกิลอื่น ๆที่ดี นะครับ อยากได้อะไรเพิ่มก็ใส่ไปเลยเนี่ยอยากได้ stamina อยากได้ speed อะไรสมมติผมอยากได้ stamina สัก3 power สัก6มีไหมเอ้ย มีว่ะ เออ ดีดีดี อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ถัดมา Pink Spark ก็คือ ยีนชมพูเรื่องระยะ อยากได้อะไรครับ อย่างสมมุติว่าแข่งรอบเนี้ยมันเป็น medium อยากได้ medium ไหนดูหน่อยซิมีไหมเอ้ย มี ก็เลือกไป นะ Unique Skill ก็คือยีนเขียว ulti สืบทอด กำลังตามหา ulti ใครอยู่ครับ อย่างสมมติผมปั้นไทชิน ผมตามหา ulti ไลอัน ulti มันชื่ออะไรนะ เนี่ย Let's Pump Some Iron เออ คนนี้มี โอ้โห มี ulti มารุเซนด้วย power 6 2 stamina medium 3อุ้ย2 enclosure โอ้โห ดูดี แต่นี้เป็นตัวสืบนะ ไม่ใช่เป็นตัวปั้นนะ เมื่อกี้ผมบอกผมปั้นไทชินใช่ไหมผมบอกว่าผมหา Let's Pump Some Iron ใช่ไหมเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าอ้าว มันจะปั้นไทชินแล้วมันจะเอาไทชินไปปั้นไทชินได้ไงไม่ อันนี้แค่ตัวอย่างให้ดูเฉยๆว่า เออ search หา ulti นะครับ แบบนี้ คราวนี้อยากได้อะไรเพิ่ม อยากได้สกิลขาวสักกี่สกิลดีอ่ะ15สกิลมีไหมอุ้ยมีว่ะ คนนี้แม่ง15สกิล นะครับ เน็ตสกิลขาวที่หลายๆคนตามหากันนะครับ แบบ มีคนสงสัยเยอะใช่ไหมว่า บางทีก็เห็นบางคนมีสกิลขาวเยอะบางคนก็น้อย ผมพยายามปั้นแล้วยังได้น้อยอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ดวงล้วนๆครับ คือถ้าคุณไปศึกษารายละเอียดมากกว่านี้มันก็จะบอกว่าเออถ้าพ่อแม่มีดาวเท่านั้นเท่านี้มันก็จะมีโอกาสเพิ่มเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้แต่จริงๆแล้วทุกอย่างคือดวงครับ ไม่ว่าจะเป็นม้าไอยีนฟ้า ยีนฟ้าอะไรนะ คุณอยากได้ม้า3อ่ะผมปั้น stat ถึงขนาดนี้แล้วแต่มันไม่ออกมันดวงล้วนๆเลยครับ เกมนี้ไม่ต้องคิดมาก อย่างเนี้ยคุณเห็นโอ้โหแม่งดีขนาดนี้สวยขนาดนี้นี่คือดวงนะครับ ฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับเกมนี้คือเกมเข็นหินนะครับ คุณเห็นเข็นหินลูกหนึ่งไปแล้วแม่ง fail คุณก็เข็นใหม่ นี่คือเรื่องของหาตัวสืบนะครับยืมคนอื่นมาสืบก็หาได้ในเว็บไซต์นี้ไม่ต้องไปถามหาใครเห็นไหมพึ่งพาตัวเองสุดๆเลย ส่วน support card ครับ นี่ไง พี่ครับพี่ครับเปิดให้ยืมการ์ดใบนี้หน่อยครับพี่ครับพี่ครับ ไม่ต้องไป รบกวนสตรีมเมอร์ท่านไหนเลยครับ คุณอยากได้การ์ดใบไหน หาเลย easy เห็นไหม อย่างเนี้ยสมมุติว่าอยากได้ไอยาเอโนะเนี่ยไปปั้น สลับ skill พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ไหมโอ้โหมีเต็มไปหมดครับหาได้ในเว็บไซต์นี้เป็นไงดีไหม ไออย่างสมมุติว่า tier list การ์ดที่เราได้มาเนี่ยมันดีไหมนะแล้วเราเทียบกับการ์ดใบอื่นๆใน list ของเราเนี่ยที่เรามีเป็นยังไงบ้างดูเองได้หมดเลยครับ นะดูเองได้หมดเลย อันนี้มันจะเป็นแค่การ์ด speed นะถ้าที่ผมเข้าใจ ถ้าอยากจะหาอย่างอื่นก็นี่ครับ stamina เนี่ยผมบอกว่า S สำหรับ speed คือคิตะใช่ไหม stamina S คือ ครีก power นี่เขาให้ rank S เป็นวอดก้านะครับ อันนี้ก็ช่วยระดับหนึ่งเลยครับสำหรับการประเมินข้อมูลด้วยตัวเองว่า การ์ดใบไหนดีไม่ดี ส่วนเรื่องสกิลเนี่ยมันต้องไปดูอีกทีอย่างที่ผมบอกว่าการ์ดแต่ละสกิลไม่เหมือนการ์ดแต่ละใบสกิลไม่เหมือนกันใช่ไหมคราวนี้ก็ต้องไปดูเทียบไอ้พวก Google Sheet ที่ผมสอนละว่าอันไหนดีไม่ดีนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้ฟีเจอร์นี้เหมือนกันลองกดใช้ดูนะครับแต่หลักๆที่คนเขาใช้กันเขาใช้อยู่2อย่างคือ เรื่อง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์และ support card เป็นไงชีวิตดีไหม ผมเชื่อว่าไอ้พวกเนี้ยที่ผมเปิดเป็นประจำอะครับ ที่มาเล่าในวันนี้จะทำให้คุณ ใช้ชีวิตได้ดียิ่งขึ้น นะครับแล้วก็พึ่งพาคนอื่นได้น้อยลง ต้องใช้คำนี้ประวันได้น้อยลงก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาคนอื่นมากอะว่าง่ายๆนะครับเพราะบางทีเนี่ย เราไปทำถามใช่ไหม ก็ไม่มีใครมาตอบ ไม่ได้มีคนว่างมาตอบขนาดนั้นดังนั้นนี่เลยครับแนะนำเลยครับชุดนี้ทั้งหมดที่ผมแนะนำให้ครับ นี่คือที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับถ้าอันไหนผมตกหล่นไปก็ฝากเสริมข้อมูลให้ด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับซึ่งผมก็ เห็นปัญหาเหล่านี้แหละครับตามกลุ่มแล้วก็โซเชียลผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะช่วยมือใหม่ กันได้ไม่มากก็น้อยนะครับเป็นคลิปหวังดีจากมือใหม่สู่มือใหม่แล้วกันอย่างที่บอกไปนะครับถ้าท่านไหนเซียนกว่าผมเนี่ยแล้วมีข้อมูลอะไรอยากจะเสริมเกี่ยวกับไอ้พวกเว็บไซต์ที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยครับก็เสริมมาได้เลยในคอมเมนต์นะครับ แล้วถ้ายังไงก็ ฝากกดติดตามนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วถ้ายังสงสัยหรืออยากให้ผมอธิบายหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรของเกม Uma Musume ก็ พิมพ์บอกกันไว้ได้นะครับแต่บอกไว้ก่อนว่า เกมสาวม้าไม่ใช่คอนเทนต์หลักของช่องนี้นะครับ ช่องนี้ช่องหลังเขาbois เป็นช่องที่ทำตาม passion นะครับ ก็ช่วงนั้นมี passion กับอะไรก็คลิปก็จะออกไปทางนั้นมากเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งช่วงนี้ผมก็หมกมุ่นกับเกมเกมนี้นะครับ คอนเทนต์ก็เลยมาเรื่อยๆ ผมเห็นอะไรที่มันดูว่าอยากทำคลิป น่าทำคลิปก็ทำออกมาเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ด้นสดครับ คิดขึ้นมาได้ว่าน่าทำแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้ายังไงก็ติชมกันได้ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ครับผม lightfurylf และช่องหลังเขาbois ครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ